ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้อง ไปครับผม พาพี่น้องไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกตามเคยครับ หาแนวแซ่บๆ สู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผม มื้อนี้ขอเสนอเมนูทอดตับไก่พริกแจ่วปลาร้าครับผม เริ่มจากเอาตับไก่เฮาไปล้างทำความสะอาดเลยครับ ใส่แป้งมันลงไปครับ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปหน่อยหนึ่งครับผม ขยำขยำแป้งมันกับน้ำส้มสายชูให้เข้ากันครับผม วิธีลดกลิ่นคาวของตับเฮาครับผม ตับไก่ครับผม ล้างทำความสะอาดสองสามน้ำแล้ว เฮาก็มาเอามาปรุงเครื่องเลยครับ ผมใส่น้ำปลาไปครับผม แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบครับผม ตับไก่ทอดน้ำปลาครับผม มื้อนี้ ขยำขยำขยำ โคเล่โคเล่โคเล่ให้เข้ากันได้ดีครับผม นี่ บ่ต้องใส่แป้งทอดกรอบหลายครับผม ได้เอาประมาณนี้ครับ ตั้งน้ำมันเดือดๆ เลยครับพี่น้อง เอาตับไก่ที่เราขยำไว้ลงไปเลยครับผมทีนี้ นี่ น้ำมันเดือดๆ ร้อนๆ ใส่ลงไปครับผม ทอดกรอบๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย สุดจัดครับผม นี่ครับ ทอดไปแล้วเราก็โคเล่โคเล่ไปนำครับผม เพื่อให้สุกทุกทางครับผม ให้สุกทุกด้าน ให้ข้างในมันสุกนำครับพี่น้อง นี่ครับ โคเล่โคเล่ นี่ครับ ได้ประมาณนี้ก็สิพอแล้วครับผม สุกเรียบร้อย ตักไปสะเด็ดไว้สะเด็ดน้ำมันครับพี่น้อง ทอดตับไก่ครับผม นี่ สีสันหน้าตาเป็นยังไงครับพี่น้อง สุดยอดครับผม เดี๋ยวไปตำแจ่วปลาร้ากันครับผมพี่น้อง พักไว้สะเด็ดน้ำมันก่อนครับนี่ แจ่วปลาร้าก็จะมีพริกแดง กระเทียม หอมแดง มะเขือเทศครับผม เอาไปคั่วครับผมพี่น้อง เอาไปคั่วให้หอมๆ ครับผม นี่ คั่วได้แล้วก็มาตำเลยครับพี่น้อง ได้ประมาณนี้ครับ คั่ว โขลกลงไปครับ โขลก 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 ได้ประมาณนี้แล้วก็ปรุงเครื่องเลยครับพี่น้อง นี่ ใส่ผงนัวครับพี่น้อง ขาดบ่ได้คือปลาแดกตวงยายแต๋วครับผม ขาดบ่ได้เลยครับผมนี่ สุดแซ่บครับ ใส่น้ำอุ่นลงไปน้อยหนึ่งครับพี่น้อง นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตกแต่งด้วยผักชีใบเลื่อยครับผม ฉีกฉีกฉีกลงไปครับ โคเล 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 เรียบร้อยครับ น้ำพริกแจ่วปลาร้า มื้อนี้จะมีลวกยอดมะรุมด้วยครับพี่น้อง มา มาครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ทอดตับไก่น้ำพริกแจ่วปลาร้าแซ่บๆ นัวๆ จ้า